เสร็จเป็นเรื่องราวพระสมุทรเจดีย์รอสี่เสด็จ
เท่าที่เห็นมาหลายปีปีนี้ความตั้งใจของทุกท่านนี่โอ้โหล้นหลามเรียกว่าล้นหลาม
หลายท่านก็แบ่งบุญนะคะมาแตะให้แตะด้วยนะคะน่ารักมากเลยอบอุ่นมากค่ะ
ก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยความตั้งใจจากทุกท่านนะครับเราก็ได้ทำหน้าที่เราก็ได้บุญเช่นเดียวกันนะฮะมาด้วยความตั้งใจเช่นเดียวกัน อ่ะ
คือตอนนี้ค่ะปกติเราจะเห็นผ้าแดงดึงตึงๆนะคะผอ.แต่ตอนนี้เราเห็นผ้าแดงเป็นขยุม
เมือง อ่าแห่รอบเมืองพระประแดงนะครับเสร็จเรียบร้อยก็ได้เดินทาง
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศนะครับ
โดยรถบุปชาตินะครับ เดินทางมาถึง
นมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์
ที่
งานก็เริ่มวันนี้วันแรกนะครับคือวันที่ยี่สิบสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
บริเวณจัดพิธีนะครับก็คือหน้าองค์พระสมุทรเจดีย์แห่งนี้นะครับ
งานก็มีไปถึงวันที่สองพฤศจิกายน
ก็ในวันนี้นะครับท่าน
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
ประธานในพิธีนะครับ
วันนี้ก็ถือว่า
ก็คือท่านรองสุพจน์
เริ่มงานวันแรกนะครับเดี๋ยวจะ
ยอมนะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ
พาเพื่อนๆชมบรรยากาศนะครับ
อำเภอต่างๆนะครับที่ได้ตอบรับเรามานะครับ
ตอนนี้ผ้าแดงที่จะห่มองค์
บางหน่วยงานก็ไม่ได้ตอบรับเรามาก็
พระสมุทรเจดีย์ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ นี่
ขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับต้องขอกราบอภัยจริงๆนะครับว่าเราได้จัดเตรียมเต็มที่แล้วตามหลักที่ที่เราได้ทราบมานะครับ
ทุกคนก็เอามือมาแตะแล้วก็อธิษฐานนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่เป็นไรนะครับวันนี้เราถือว่าเรามาร่วมนะครับในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นะครับที่พวกเราชาวจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยนะครับได้สืบทอดได้สืบต่อกันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ในช่วงเมื่อวานนี้นะครับวันจันทร์ที่
นี่ครับ
ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมก็มีพิธีสำคัญอีกหนึ่งพิธีนะครับนั่นคือพิธีบวงสรวง ก็ได้มีการประกอบพิธีนะครับทางฝั่ง ศาลากลางนะครับ
นี่ครับ
ก็ท่านประธานในพิธีก็ได้เดินทางมาทางฝั่ง
เอามือมาแตะแล้วก็อธิษฐานนะครับ
หน้าองค์พระสมุทรเจดีย์แห่งนี้นะครับเมื่อวานนี้มีพิธีบวงสรวงเช่นเดียวกันนะครับท่านใดที่ได้มาร่วมในพิธี
เพราะว่าผ้าแดงผืนนี้ก็จะแห่รอบองค์ พระสมุทรเจดีย์นะครับแล้วก็จะเอาขึ้นไป
เมื่อวานนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับ
คนก็เริ่มทยอยมาเยอะแล้วนะครับ
ครับในส่วนของการทำนุบำรุงนะครับในพื้นที่ภายในด้านในนะครับซึ่งจริงๆแล้ว
เมื่อกี้ก็มีฝนโปรยปลายลงมาแต่ยังไม่แรงนะครับ เป็นพิธีเปิด
ศาสนสถานนี้ได้ขึ้นทะเบียนเป็นของกรมศิลปากรนะครับการที่จะเข้าไปปรับปรุงการที่จะเข้าไปดำเนินการอะไรต่างๆเนี่ยต้องขออนุญาตก่อน
เพื่อนๆจะมางานก็มาได้นะครับ งานมีไปถึงวันที่สองพฤศจิกายน
นะครับเพราะฉะนั้นทางเทศบาลก็ตอนนี้ได้ประสานไปทางกรมศิลปากรนะครับเป็น
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นงาน
ศิลปากรภาคหนึ่งของจังหวัดราชบุรีนะครับที่จะดำเนินการในเรื่องของการ
วันแรกนะครับ
ทำนุบำรุงแล้วก็ซ่อมแซมต่อไปนะครับซึ่งทางเทศบาลก็
นครสมุทรปราการครับ
ค่ะและดิฉันนางสาวปนัดดาเต่าทองสมาชิกสภาเทศบาลนครสมุทรปราการนะคะสมาชิกสภาหลายๆท่านก็น่าจะพูดได้เหมือนกันแต่ว่าเหมือนจะเป็นตัวยืนไหมคะหมายถึงว่าให้ยืนพูดอยู่คนเดียวในบรรดาสมาชิกสภา ในพื้นที่นครแล้วกันนะคะแต่ว่าพื้นที่อื่นๆก็น่าจะมีเช่นเดียวกันก็ได้รับความไว้วางใจจาก
ได้เรียนมานะครับก็ถือโอกาสได้กราบสวัสดีท่านปฐมพรนาคฤาษีท่านผู้พิพากษ
งานวันแรกฝนก็ตกมาอย่างแรงเลยนะครับ
หัวหน้าศาลแขวงสมุทรปราการท่านเดินทางร่วมพิธีตั้งแต่ช่วงบวงสรวงทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็ในช่วงเช้านะครับท่านก็เดินทางมาร่วมพิธีตลอดจนช่วงบ่ายในวันนี้นะครับพร้อมทั้งท่านสุภารัตน์สันติเสรีผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรปราการท่านวรัตน์
คงต้องรอให้ฝนหยุดก่อนนะครับ ถึงจะเริ่มพิธีเปิด
ชตยาใจหานะครับผู้พิพากษาหัวหน้าศาล จังหวัดพระประแดงนะครับพร้อมทั้งท่านสร้าง
ก่อนจะเริ่มงานนะครับ ก็จะมีพิธีบวงสรวงนะครับ
สมุทรปราการค่ะ ก็ขออนุญาตสวัสดีท่านไม่รู้ท่านได้ยินหรือเปล่าแต่ว่าเราสวัสดีอยู่ทางนี้นะคะไม่แน่ใจ
นี่ครับเพื่อนๆ ขบวนแห่ผ้าแดงกำลังจะเริ่มนะครับ
ก็วันนี้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่มากันมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนะคะท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะ รวมถึงตั้งแต่ดิฉันเป็นพนักงานจ้างค่ะเชื่อก็เชื่อว่าส่วนหนึ่งที่ชีวิตนะคะประสบความสำเร็จเติบโตมาได้จนถึงมาเป็นสมาชิกสภาเทศบาลนครสมุทรปราการ ก็เพราะว่าได้บารมีที่ได้มาร่วมแห่ผ้าแดงทุกปีเหมือนกันนะคะเป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะท่านใด จะเชื่อด้วยก็ได้นะคะจากพนักงานจ้างนะคะก็ ก้าวมาอยู่ตรงนี้ได้นะคะส่วนหนึ่งเราต้องมีความตั้งใจทุ่มเทมุ่งมั่นและเรา
ผมก็ร่วมเชื่อด้วยเพราะว่า
ไปบ้างนะคะตอนนี้
ท่านที่จะเข้าร่วมขบวนนะครับผมก็คิดว่าน่าจะท่านน่าจะไปต่อด้านหลังนะครับท่านอย่ามาแทรกด้านหน้าตรงนี้นะครับเพราะว่า ให้ช่างภาพสื่อมวลชนได้ บันทึกภาพที่สวยงามไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ก็ถือโอกาสนี้นะครับกราบสวัสดีแล้วก็ขอบคุณนายแพทย์แพทย์หญิงสุชาวดีประสบดีเลขานุการเทศมนตรี นายกเทศมนตรีอำเภอพระสมุทรเจดีย์นะครับแล้วก็นายเดชชนะพุทธโชติพุทธโชติวัฒน์นะครับที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตลอดจนคุณกุลวัฒน์พึ่งชื่นนะครับกำนันตำบลปากคลองบางปะกกนะครับ ที่ท่านมาร่วมขบวนด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ถือโอกาสนี้ครับ
ส่งขบวน
ขบวนแห่ผ้าแดงเริ่มแล้วนะครับ
ได้ภาพสักเล็กน้อยแล้วถอยหลังแบ่งให้เพื่อนเลยนะคะ ได้ภาพถอยหลังแล้วด้านหลังขบวนห้ามดันนะคะด้านหน้าจะค่อยๆดึงช้าๆนะคะท่านท่านนายกนุชลีพึ่งชื่นก็ด้วยความทุลักทุเลเหมือนกันค่ะตอนนี้นะคะเพราะว่าขบวนแน่นมากค่ะต้องขอบพระคุณสุภาพบุรุษนะคะ
เท่าที่เห็นมาหลายปีปีนี้ความตั้งใจของทุกท่านนี่โอ้โหล้นหลามเรียกว่าล้นหลาม
หลาย
ท่านก็แบ่งบุญนะคะมาแตะให้แตะด้วยนะคะน่ารักมากเลยอบอุ่นมากค่ะ
ก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยความตั้งใจจากทุกท่านนะครับเราก็ได้ทำหน้าที่เราก็ได้บุญเช่นเดียวกันนะมาด้วยความตั้งใจเช่นเดียวกัน อ่ะ
คือตอนนี้ค่ะปกติเราจะเห็นผ้าแดงดึงตึงๆนะคะผอแต่ตอนนี้เราเห็นผ้าแดงเป็นขยุมขยุมอะค่ะเป็นคลื่นเพราะว่าทุกคนกลัวผ้าแดงหลุดจากมือค่ะความเชื่อคืออย่าให้ผ้าแดงหลุดมือนะคะแต่ว่าได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับเป็นการเริ่มเดินแล้วนะครับเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ
กองเชียร์ กองเชียร์ค่ะกองเชียร์เสียงปรบมือดังๆหน่อยค่ะกองเชียร์ด้านข้างค่ะ
ท่านที่ถือผ้าคงจะตบมือไม่ได้ครับถ้าตบมือเมื่อไหร่แล้วผ้าจะหลุดจากมือ
ถูกต้องค่ะ อันนี้ผอไปหลอกเขาหรือเปล่าให้เขาปล่อยมือไม่ปล่อยแน่นอนนะคะ
ให้ ให้ปล่อยมือแล้วก็เราจะได้เข้าไปได้
อ่า
ท่านที่เข้าไม่ได้ก็
สงสาร เนี่ยค่ะ
อนุโมทนาสาธุ
ขอบคุณนะคะอ่านตามหมวกเลยนะคะกรมการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ
ในครั้งนี้ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ตระกูลรุ่งแจ้งครับจากนี้นะครับวนทักษิณาวัดทั้งสามรอบเสร็จนะครับผ้านี้ก็จะไปอยู่ปรากฏอยู่ด้านบนองค์พระสมุทรเจดีย์มีอยู่สองนัยยะนัยยะที่หนึ่งนะครับพิธีกรชายเมื่อสักครู่ได้นั่งฟังอยู่นะครับมีอยู่สองนัยยะนัยยะแรกก็เป็นการ ถวายเป็นพุทธบูชานัยยะที่สองก็เป็นการส่งสัญญาณให้รู้ว่านี่เข้าเมืองปากน้ำแล้ว
ขออนุญาตนิดนึง ถูกต้องค่ะใช่แล้วขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะหารที่ต่อไว้ให้นะคะ
พิธีแห่ก็ครบสามรอบแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพิธี ห่มผ้าแดง องค์พระสมุทรเจดีย์นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ นำผ้าแดงขึ้นไปแล้วนะครับโอ้ สาธุบุญนะครับสาธุบุญ นี่ก็คือบรรยากาศในงานนะครับก็ ฝนตกลงมานะครับแต่ก็ร้านค้าร้านขายก็ยังเยอะอยู่นะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาได้นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกนะครับ โอ้ขนมลานะครับ แล้วก็ไข่ปลาหมึกทอดนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบ เที่ยวงานวัดนะครับ อาหารการกินเยอะมากโอ้ ถือว่างานใหญ่นะครับ งาน เจดีย์ สมุทรปราการนะครับ นี่ครับ
ทางนู้นยังครับโอเค
พิธีห่มผ้าแดงนะครับ
ม้วนต่อม้วนต่อเลย
สาธุบุญนะครับ คนที่มาร่วมรับชม ที่ไม่ได้มานะครับ ร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับ ให้ เอฟ ซี โชคดีมีความสุขกันทุกคนนะครับ
มาแล้ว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  เอาละม้วนต่อครับ ไม่เป็นไร เอาละครับ
คุณครับคนขึ้นไปห่มแล้วพี่น้องเอ้ย นี่คือบรรยากาศ ห่มผ้าแดงครับ ให้องค์พระสมุทรเจดีย์พี่น้องคุณเพิ่นปีนขึ้นไปแล้ว โอ้ สาธุบุญเด้อ นี่ก็คือวัตถุมงคลภายในงานนะทุกคนนี่ มี ท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็เหรียญ นะฮะแล้วก็ ใบพระศรีมหาโพธิ์นะครับ
เสร็จเป็นเรื่องราวพระสมุทรเจดีย์รอสี่เสด็จ